กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68 25 กุมภา ครั้งที่53ตอนที่3บทที่9พุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสติสัทธาเทวมุสสานังพุทโธภควาติ ปริติธัมมานุสติสวากขาโตวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิเต บทที่11สังฆานุสติสุปฏิโนภโตสาวสังโฆสุปฏิปันโนโตสาวสังโฆระยะปฏิปันโนโตสาวสังโฆ สามีปฏิโนโตสาวสังโฆยะทิทางเจตังลิปุริสยุอะไรสัพพะโตสาวสังโฆยายุโยตายุโยพายุโยอัญชลีอนัยโยอนุตตรังพระเกตังโลสาติ12สัตตวาสกตวาพุทธรัตนังโอตนังอุตมังวรังอิหังเทวามนุสสานังพุทธเตชนะโสทินานัสสสุตวาสเพทุขาอุปาสเมตุเต ตกตวาธรรมรัตนังโอตนังอุตมังวรังปานิตาอุปาสมนังอเมเตชนะโสทินานัสสานัสตวาสเพวยาอุปาสเมตุเต ตกตวาตระนังโอตนังอุตมังวรังวาอุนยะบาหุเยตกเตชนะโสทินาสันตปัจจวาสเพโลกาอุเมตุเต ตาจินะบัญชาชยาตนากตาวุตาเจวานังสังสุสัพพสังเยวิวิสุงนราสาโยพุทธาสาวิสตินกาสเพปฏิทิโตเมหังมุตตะเตเนนุสาสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธโมโยจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุตาโกนกาโลอัตถมเนนุตโรสารีปุโตทักขิเนโกรัญโย ปฏิธามัสมิงโมคโนตวะมะเกทักขิเนสมเนเมหังอสุอนันทาลาอุลากัตโพหาธรรมโมลาสุงวสเก เอตโตปิดามัสมิงริโยวามัสสโรนิสินโนสิรสัมปโนสุวิโตมุนิปุงกโวกุมาลากาสุโปเถโรมเหสีจิตาวะโพโกโสเมหังวัฒเนนิจังอตินาวุกาปุณโนตระกุมาโรจะอุบาลินัทธสีวลีเถราปจาอิเมจตานาราเตติลากามะมาเถสาริติมหาเถราทิตาทินาสาลกาเอเตติตามหาเถราทิตอนโตนิโรธสาสุราทิตาเสเชตตามะเกสติ อานาอุลาโตอาติทักขิเนเมตาสุตกัง อภัญจปัจจโตอาสิวะ วาเมหังคุลิมาลังมันตโมลาปริตตาอาสาติยาสุตกังเอเกเสยนาติเตตาปกาลาสันติตาชินา นาวาวราตาพุทธาสัตตมตากาตา วาตาปิตาทิตตาตาปะหิรันตันตุปตวาอาเสสาวิยายังยันตุอนันตาชินะเตชะสา สโลเมสกิเจตถาสัมพุปัญจเรจินาปัญจมัสกิวิหารันติมหิตาเลตถาปเรนตุมังสเปเตมหาบุริสภาอิเจวมันโตตุปโตตุละโขนิทานุภาเวนะทิตุปตโบธรรมานุภาเวนะทิตาสติสังโฆสังฆานุภาเวนะทิติราชโยสังธรรมานุภาวาสิโตจารามิจินนาเรติ บทที่15 14พุทธบทสวดพาหุงอากาภาหุงสหัสมาวินิมิสาวะพุทันตังทีเลเมกนังอุติสาโคลาสเตนะมาลังทานาทิธรรมวิจินาจิตวามุรินโต ตันเตชะตาวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมาพิชุติปัสสะติงโลกัมปลานวะสังมังวะคาปัจจยังขันติสุทันนาวิชินาเจตวามุรินโตตันเตชะตาวตุเตยมังคลานินาลาหิลังกชาวลังอติมันตุทัง อาคาวิวากิจาภาสินาตุลานุรันตังเมตตาตุเภกนิวินาจิตวามุนินโตตันเตชะตาวตุเตชะมังคลานิโอกากิตากาตาหิตาสุตาสุตานุรันตังทาวันติโยชนะวาปานุรันตังอิทิวิสังกตามโนจิตาวะทาวามุนินโตตันเตชะตาวตุเตชะมังคลานิกตวากตามุทลังอิวะคาพินาจิยายาตุวะตายังกตากาลันเตสันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะตาวตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายามาติตถากวาเตเอกุงมัฏฐาวิโลปิสามหังนทันติตภูตังวัญญาปฏิปชาลิโตจิตาวามุนินโตตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิ นัตโถปนันทาภุชากังยุธรรมหินทังปุณเตนะไสราภุชาเกนะธามาปัจโจอินทูปเทสาวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิทุกขาอาคีเตปุเจหะสุทันทาทังพมังวิสุทธิจุติมิปการิอานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิเอตาปิพุทธาจะมังคลาถาโยวาทโนทิเนทินาทิเนตระเตมันตันทีตวากเนวิรินีสุปันตวินิโมขังสุขังอธิเมยานโลสุปัญโยมหาการุณิโกนาโตอิตายิตปานินานังกุเรนตเวรมามิตปาปันโตโสโวทิมุตตมังเอเตนะสุจาวเชนะโหตุเตชนะมังคลัง ชยันโตพุทธิยามูเลตกยนังนันทิวัตโนเทวังตวังวิโยโหติชยันตุชยังมังคลัย Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbe maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu te sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī bhavantu te. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ tā dhammadānena ฮัลโหล เหรอ ทำไมถึงมาวันจันทร์เลยเหรอ อ๋อ โอเค นั่นก็ได้อยู่ ไม่มีปัญหา กำลังจะถึงแล้ว กำลังจะจอดรถ เหมือนแบบ แหม เหมือนเก่งจริงเลย งงมากเลย แบบพอหันไปปุ๊บ